นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมตลอดประวัติศาสตร์ของเศรษฐกิจไทยเนี่ยใครดูแล สวัสดีค่ะจาก Channel Point of View ค่ะ เรื่องของเศรษฐกิจโดยเฉพาะเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องราวที่เราแทบทุกคนต้องให้ความสนใจอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นเรื่องปากเรื่องท้องเป็นเรื่องที่กระทบกับชีวิตพวกเราโดยตรงเลยนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะวิวก็เคยหยิบเอาวิกฤตเศรษฐกิจไทยในหลาย ๆ ช่วงเนี่ยออกมาเล่าให้ทุกคนฟังละตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง แต่วิวเนี่ยยังไม่เคยสรุปภาพรวมของเศรษฐกิจไทยทุกคนได้เห็นเลยว่าตลอดประวัติศาสตร์เนี่ยเศรษฐกิจไทยมันเริ่มมายังไงมันมีวิวัฒนาการยังไง ใครที่คอยดูแลเรื่องเศรษฐกิจให้ประเทศเรามาตลอด ดังนั้นวันนี้วิวก็เลยคิดว่าเราควรจะรวบรวมเอาประวัติศาสตร์เศรษฐกิจไทยทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะ มาคุยกันค่ะ ตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันแล้วไปในอนาคตเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นอีก เอาแบบคลิปเดียวจบเลยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระแล้วก็ไปฟังกันเลย ปกติแล้วเนี่ยนะคะ เวลาที่เราจะรวบรวมประวัติศาสตร์ไทยทุกคลิปเนี่ยเราก็ต้องมาเถียงกันตลอดแล้วค่ะว่าไทยเริ่มตรงไหนเราจะเริ่มก่อนสุโขทัยหรือตอนสุโขทัยดีสุโขทัยนับเป็นไทยหรือยังแต่สำหรับเรื่องประวัติศาสตร์เศรษฐกิจไทยเนี่ยนะคะพี่ขอบอกทุกคนเลยว่ามันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นค่ะเพราะว่าประวัติศาสตร์เศรษฐกิจในยุคเก่าๆเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยทุกคนในช่วงที่มันแบบมึนๆเถียงกันว่าใช่ไทยหรือไม่ใช่ไทยมันไม่ซับซ้อนเศรษฐกิจไทยยุคนั้นเนี่ยนะคะก็เน้นเรื่องของการค้าขายแล้วก็การเกษตรมาตลอดแหละอย่างที่ถ้าเราไปพูดถึงสุโขทัยเราก็จะเห็นว่าพวกจารึกต่างๆก็จะเขียนถึงเรื่องการค้าขายทั้งการค้าขายแถบภูมิภาคนี้แล้วก็การค้าขายไปถึงจีนถึงอะไรเพราะว่าเรามีหลักฐานพวกแบบเครื่องสังคโลกเครื่องอะไรต่างๆใช่ไหมคะต้องข้ามมาในสมัยอยุธยามันถึงจะเริ่มมีความเป็นแบบเศรษฐกิจมากขึ้นเพราะว่ามันเริ่มมีการค้าแบบผูกขาดของรัฐค่ะซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้มันจะค่อนข้างทับซ้อนกับที่วิวเคยสรุปประวัติศาสตร์การเมืองไทยอะนะเพราะว่ายุคนั้นมันยังไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นถ้าอยากฟังเต็มๆไปฟังอันนู้นนะคะแต่สำหรับคลิปนี้สรุปให้เร็วๆว่าในสมัยอยุธยาเนี่ยเศรษฐกิจของไทยก็ยังพึ่งพาอยู่กับการค้าขายเป็นหลักค่ะโดยเฉพาะการค้าขายกับจีนนะคะการค้าขายเครื่องสังคโลกเครื่องอะไรยังอยู่และอยุธยาก็ยังเป็นแหล่งของป่าที่ส่งออกไปต่างประเทศด้วยทีนี้ต้องบอกว่าเรื่องการจัดระเบียบเศรษฐกิจของไทยเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่อยุธยาตอนต้นแล้วค่ะตอนที่ฝ่ายการเมืองเนี่ยนะคะเขาแบ่งการปกครองออกเป็นสี่กรมด้วยกันก็คือจตุสดมใช่ไหมเวียงวังคลังนาชัดเจนมากว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจไทยที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของคลังนั่นเองค่ะซึ่งสมัยก่อนเนื่องจากเรายังปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชนะคะดังนั้นพระคลังของประเทศกับพระคลังของกษัตริย์ก็คือคลังเดียวกันคือสถานที่เก็บเงินมากๆเหล่านั้นค่ะทีเนี้ยหน่วยงานคลังในสมัยนั้นเนี่ยก็แบ่งออกเป็นหลายฝ่ายด้วยกันเพราะว่าอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับการเก็บเงินก็จะอยู่ในคลังหมดไม่ว่าจะเป็นกรมพระคลังสินค้าที่คอยดูแลเรื่องรายรับรายจ่ายของกรมอื่นๆด้วยแล้วก็ดูแลเรื่องการเก็บทรัพย์สินเก็บอะไรเข้ามาซึ่งถ้าใครจินตนาการว่าอู้พระคลังสมัยก่อนจะต้องแบบมีเหรียญเงินเหรียญทองวางเรียงๆกันไม่ใช่นะคะสมัยก่อนเขาไม่ได้เน้นเก็บเป็นเงินค่ะเขาเน้นเก็บเป็นของต่างๆเช่นภาษีว่าอ่ะคนนี้ปลูกมะพร้าวได้สิบลูกขอเก็บสักลูกนึงเข้าคลังแล้วกันอะไรอย่างนี้เป็นหลักและแน่นอนว่าพอดูแลเรื่องพวกนี้บางครั้งมันก็ต้องมีการแบบขัดแย้งกันอะไรกันดังนั้นพระคลังเนี่ยนะคะก็จะดูแลเรื่องการตัดสินคดีความอะไรที่เกี่ยวกับพระราชทรัพย์หลวงด้วยนะคะและยังไม่พอค่ะเนื่องจากคลังเนี่ยดูแลเรื่องเศรษฐกิจใช่ไหม มันก็จะมีอีกหน่วยงานหนึ่งที่อยู่ภายใต้คลังด้วยก็คือกรมท่าค่ะ ดูแลเรื่องการค้าขาย และในสมัยนั้นการค้าขายมันจะไปพร้อมกับการเจริญสัมพันธไมตรี ก็จะมีกรมท่าซ้ายที่ดูแลเรื่องการค้าขายแล้วก็เจริญสัมพันธไมตรีทางจีน ส่วนกรมท่าขวาเนี่ยก็จะไปอีกทางนึงคือไปดูแลทางเปอร์เซียทางยุโรปทางอะไรนะคะ มันไม่แปลกค่ะทุกคน เพราะสมัยก่อนเนี่ยการที่เราจะติดต่อกับต่างประเทศ เราแทบจะไม่ติดต่อเรื่องอื่นหรอกค่ะ ส่วนใหญ่ก็ติดต่อเพื่อค้าขายเท่านั้นแหละ ดังนั้นคลังก็เลยจะดูแลเรื่องนี้ด้วยนะคะ เห็นได้จากตอนที่ตำแหน่งเสนาบดีคลังเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นพระยาโกษาธิบดี เราก็จะเห็นว่าอ่านี่ไงสาเหตุที่พระยาโกษาธิบดีปานเนี่ยที่จริงๆต้องเป็นคนดูแลเรื่องเงินเรื่องคลัง ต้องเป็นคนไปเจริญสัมพันธไมตรีที่ฝรั่งเศส ก็เพราะว่าคลังเนี่ยดูแลเรื่องการติดต่อต่างประเทศด้วย ประเด็นก็คือตำแหน่งเนี้มันจะงงๆนิดนึง เพราะว่าในช่วงปลายสมัยอยุธยาเนี่ยมันมีสมุหกลาโหมคนหนึ่งไปทำความผิดเข้า ดังนั้นเดิมเนี่ยนะคะ สมุหกลาโหมที่อยู่นอกหน่วยงานคลังเลยเนี่ยแล้วมีหน้าที่ดูแลหัวเมืองนู่นนี่นั่น พอเขาทำผิดกษัตริย์ในสมัยนั้นก็รู้สึกว่าปล่อยให้เขามีอำนาจไม่ได้ ก็เลยโอนบางหัวเมืองเนี่ยมาให้กรมท่าดูแลด้วย ดังนั้นในสมัยนั้นเนี่ยนะคะ กรมท่าก็เลยมีหน้าที่ดูแลเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศาลการสงครามรวมถึงได้ปกครองหัวเมืองภาคใต้ด้วยค่ะ หน้าที่ของคลังในสมัยโบราณก็เลยจะมีความแบบวุ่นวายนิดนึง แล้วหน้าที่ความรับผิดชอบที่แบบดูงงๆนี้เนี่ยนะคะ ก็จะงงกันยาวมาจนกระทั่งถึงแบบช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นเลยค่ะ แต่ถ้าพูดถึงด้านเศรษฐกิจประเทศเรื่องการค้าขายเรื่องอะไรไม่มีอะไรพูดเยอะค่ะ เพราะว่าอยุธยาก็อย่างที่เรารู้ก็เฟื่องฟูไปอะไรไป จนช่วงกรุงแตกก็อาจซบเซาลงไปหน่อยนึง จนกระทั่งมาสมัยกรุงธนบุรีอาจจะไม่ได้แบบรุ่งเรืองเท่าสมัยกรุงศรีอยุธยา แต่ด้วยความที่สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านการค้าขายอยู่แล้ว ก็เลยค้าขายกับจีนแหลกลานเลยค่ะ ถึงขั้นที่เขาว่ากันว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยนะคะได้กำไรแบบร้อยละร้อยเลย ลงทุนไปร้อยหนึ่งได้เพิ่มอีกร้อยหนึ่งก็เลยสามารถเอาเงินตรงนี้มาฟื้นฟูกรุงธนบุรีได้อะไรได้ค่ะ เรื่องนี้วิวเคยเล่าไปในเรื่องว่าพระเจ้าตากเก่งจริงไหมสามารถไปฟังเต็มๆได้ตรงนั้นนะนะพอข้ามมาในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยนะคะเนื่องจากเรามีการสร้างบ้านแปลงเมืองใหม่ ดังนั้นเรื่องการคลังเนี่ยก็ต้องมีการรื้อกันบ้างอะไรบ้าง เอาพวกแบบอะไรที่ไม่เกี่ยวกับการคลังเนี่ยออกไปยกตัวอย่างเช่น เรื่องการดูแลหัวเมืองการอะไร แต่ในคลังตอนนั้นเนี่ยนะคะเขาก็ยังดูแลเรื่องอื่นๆที่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่ไม่เกี่ยวกับการคลังเลย ยกตัวอย่างเช่นเจ้าพระยาพระคลังหนเห็นไหมว่าเป็นเจ้าพระยาพระคลัง แต่ดันไปแปลหนังสือสามก๊กดันไปอะไร เพราะในสมัยนั้นเนี่ยเขาถือว่าทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ไม่ได้มีแต่เงินทองค่ะ พวกหนังสือพวกตำราต่างๆ ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์เหมือนกันนะคะ ส่วนถ้าเอาด้านเศรษฐกิจเศรษฐกิจเลยเนี่ยในช่วงเวลานี้จุดที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือเรื่องของการค้าขายค่ะที่มีการกำหนดเพิ่มขึ้นมาว่าของบางอย่างเนี่ยนะต้องค้าขายกับรัฐเท่านั้นไม่สามารถค้าขายกันเองได้ เช่นพวกของป่าหายากข้าวสารอาวุธเป็นต้นนะคะ แต่เนื่องจากนั่นคือสมัยรัชกาลแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ก็เลยยังไม่ได้มีอะไรมากค่ะ จะมามีมากขึ้นก็คือในช่วงสมัยรัชกาลที่สองเพราะว่าบ้านเมืองเริ่มมั่นคงนะคะ พอสงครามน้อยลงการค้าขายก็เฟื่องฟูขึ้น ประกอบกับในสมัยรัชกาลที่สองเนี่ยนะคะ ตอนนั้นรัชกาลที่สามตอนที่ยังเป็นพระเจ้าลูกยาเธอเนี่ยนะก็เชี่ยวชาญด้านการค้าขายมาก และพระองค์เนี่ยก็ได้เข้ามาดูแลเรื่องพระคลังเรื่องอะไร ดังนั้นในยุคสมัยนั้นเนี่ยพระคลังก็คือกลับมาอู้ฟู่อีกรอบนึง และแน่นอนพอข้ามมาในสมัยรัชกาลที่สาม พระคลังตอนนั้นก็เลยพีคถึงขีดสุดนะคะจากการเก็บหอมรอมริบส่วนพระองค์ คือต้องบอกว่าสมัยนั้นเนี่ยการค้าขายมีทั้งเรือที่เป็นเรือของหลวง แล้วก็มีเรือสำเภาค้าขายส่วนพระองค์กับเรือของพระญาติทั้งหลายด้วย ทีนี้พระองค์ก็เอาเงินจากการค้าขายส่วนนี้ที่เป็นของส่วนพระองค์เนี่ยเอามาเก็บไว้ในถุงที่เขาจะเรียกว่าเงินถุงแดง แล้วสมัยนั้นคือมีเงินถุงแดงเยอะมากถึงขนาดที่ว่าต้องสร้างพระคลังพิเศษขึ้นมาเก็บทรัพย์สินส่วนพระองค์เลย เขาจะเรียกว่าพระคลังข้างที่นะคะ ซึ่งคำว่าข้างที่ก็คือที่พระแท่นบรรทมนั่นแหละ เหมือนเอาไว้เป็นตู้เซฟส่วนพระองค์ ซึ่งเงินตัวนี้เดี๋ยวจะไปมีบทบาทในช่วงรศหนึ่งร้อยสิบสองค่ะ แต่ใดๆก็ตามถ้าเรามองในมุมของรัฐตอนนั้นเนี่ยนะคะ จุดที่เปลี่ยนแปลงเยอะมากๆในสมัยรัชกาลที่สามเกี่ยวกับเศรษฐกิจของไทยก็คือเราเนี่ยมีการทำสนธิสัญญากับต่างชาติแล้วโดยเฉพาะชาติตะวันตกค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเรามีสนธิสัญญาเบอร์นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่างที่วิวเคยเล่าไปในคลิปสนธิสัญญาเบลริงแบบเต็มๆนะว่าในช่วงนั้นเนี่ยตะวันตกเริ่มอยากจะเข้ามาค้าขายกับเรา แต่เข้ามาค้าขายก็ไม่สะดวกเพราะว่าเราเนี่ยมีการผูกขาดเอาไว้ว่าต้องค้าขายกับรัฐเท่านั้นต้องอะไร แต่ในตอนสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยนะคะ ตอนที่อังกฤษเข้ามาทำสัญญากับเราฉบับแรกหรือว่าสัญญาเบอร์นี่เนี่ยเรานี่ยังได้เปรียบอยู่โดยเฉพาะเรื่องการเก็บภาษีปากเรือค่ะ ดังนั้นพอข้ามมาในสมัยรัชกาลที่สี่ อังกฤษก็ไม่โอเคกับเรื่องนี้ละก็อยากจะมาเซ็นสนธิสัญญาฉบับใหม่ก็คือสนธิสัญญาเบลริงนะคะ และเราจะคุ้นกับชื่อนี้มากเพราะนี่คือจุดเปลี่ยนของเศรษฐกิจไทยทั้งหมดเลย เพราะว่าพอมีสนธิสัญญาเบลริงเนี่ยเราต้องเปลี่ยนวิธีจัดเก็บภาษีใหม่หมดเลยนะ จากเดิมที่เราใช้วิธีส่งส่วยแบบอ่ะสมมุติว่าปลูกข้าวได้กี่กระสอบกี่กระสอบขอเก็บข้าวหลวงกี่กระสอบกี่กระสอบเนี่ยเราต้องเปลี่ยนหลักการเป็นการเก็บภาษีแบบจริงจังแบบว่าเป็นร้อยละเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่ละแบบที่เราจะเรียนกันในสมัยเด็กๆที่เราจะต้องท่องกันว่าภาษีร้อยชักสามก็คือเก็บ สามเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละและพอเราจำเป็นต้องมีระบบแบบนี้จริงจังเราก็ต้องมีคนมาดูแลเรื่องนี้จริงจังนะคะเราก็เลยต้องมีการตั้งศุลกสถานหรือว่าระบบศุลกากรแบบใหม่ขึ้นมาเป็นครั้งแรกในสยามค่ะและยังไม่พอนะทุกคนสนธิสัญญาเบลริงนี่คือส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจประเทศไทยมากเพราะว่ามันเปลี่ยนจากแนวคิดเดิมที่แต่ก่อนเราเป็นเศรษฐกิจแบบเลี้ยงตัวเองเนี่ยกลายมาเป็นว่าเราจะผลิตเพื่อขายมากขึ้นจากเดิมเรานิยมแบบเอาของไปแลกกันอะไรกันเงินตราก็ก็มีก็ดีแต่ว่าไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นเรื่องเงินตรามันก็สำคัญมากขึ้นในสมัยนี้มันก็เลยต้องมีอะไรที่แบบเกี่ยวกับเงินเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเช่นการตั้งโรงกษาปณ์สิทธิการเพื่อผลิตเหรียญเงินหรือว่าพอมีการผลิตเงินมีการค้าขายกับต่างชาติแล้วก็เลยจำเป็นจะต้องให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาตั้งธนาคารแห่งแรกของประเทศไทยค่ะแต่ต้องบอกว่าธนาคารในสมัยนั้นยังเป็นธนาคารของต่างชาติอยู่เนาะยังไม่ใช่ธนาคารของเรานะคะซึ่งจุดนี้เป็นจุดหักเหที่สำคัญมากๆของเศรษฐกิจไทยและถ้าวิวเล่าแบบละเอียดมันจะยาวมากๆเลยแนะนำให้ไปฟังคลิปสนธิสัญญาเบลริงเพราะว่าถ้าเข้าใจตรงนั้นน่ะจะเข้าใจเลยว่าโอ้รากฐานของเศรษฐกิจไทยตอนนั้นทำไมมันถึงจำเป็นต้องเปลี่ยนซึ่งวิวต้องบอกทุกคนว่าตั้งแต่วินาทีที่วิวเริ่มเล่ามาจนกระทั่งถึงวินาทีเมื่อกี้เนี่ยนะคะเรื่องการคลังของไทยเนี่ยมันไม่ค่อยได้เปลี่ยนอะไรเท่าไหร่หรอกมันก็คือเป็นการคลังที่ดูแลนู่นดูแลนี่แบบไปหมดมีการตัดสินคดีอยู่ข้างในมีอะไรอยู่ข้างในมันยังไม่ได้มีความซับซ้อนในเชิงโครงสร้างหรือในเชิงอะไรเลยยังค่อนข้างเป็นคอนเซปต์ว่าอ้าวก็เก็บเงินอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเก็บเงินก็โยนให้คลังไป แต่ว่าหลังจากวินาทีนี้ที่วิวจะเล่าต่อไปเนี่ยนะคะ นี่แหละค่ะคือจุดเปลี่ยนของเศรษฐกิจไทยแล้วก็การคลังไทยแบบแท้จริงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเรามาถึงสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าค่ะ ซึ่งในสมัยนี้เป็นสมัยที่ตะวันตกเข้ามามีบทบาทมากขึ้นมีอิทธิพลมากขึ้นนะคะ เราก็เลยจำเป็นจะต้องปฏิรูปการเมืองการปกครอง เพื่อที่ว่าจะได้รวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางป้องกันการล่าอาณานิคมอะไรต่างๆ แน่นอนนะคะว่าการปฏิรูปเหล่านี้ก็ต้องกระทบกับการคลังที่เป็นคนดูแลเศรษฐกิจของประเทศด้วยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบหกเนี่ยรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะคะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์ขึ้นในพระบรมมหาราชวัง ตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นที่ทำงานของเจ้าพนักงานพระคลังมหาสมบัติค่ะ แล้วตอนที่ตั้งหอขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็ทรงตราพระราชบัญญัติสำหรับหอรัษฎากรพิพัฒน์ขึ้นมาด้วย ก็คือกำหนดละเอียดเลยบอกว่าให้มีพนักงานบัญชีกลางนะสำหรับรวบรวมบัญชีเงินผลประโยชน์แผ่นดิน แล้วก็ตรวจตราการเก็บภาษีอากรของแต่ละกระทรวงต่างๆ เจ้าพนักงานเหล่านี้ก็คือต้องเข้ามาทำงานที่ออฟฟิศแล้วก็มีรายได้เป็นเงินเดือนค่ะ จากแต่ก่อนที่ในไทยเราไม่ได้จ่ายเงินเดือนแบบนั้น เราจะแบบเป็นเงินปีเป็นอะไร การบริหารพระคลังแบบเดิมที่เราใช้มาตั้งแต่อยุธยาเนี่ยถือว่ายกเลิกเลย เราเปลี่ยนรูปแบบเป็นว่าภาระการจัดเก็บภาษีอากรอะไรเนี่ยต้องถูกแยกออกจากงานด้านอื่นๆของชาตินะ เรื่องงานการปกครองหัวเมืองเรื่องอะไรต้องไม่มาเกี่ยวกันละ แล้วก็มีการกำหนดหน้าที่กันอย่างชัดเจนเลยว่าใครเป็นคนดูแลเรื่องภาษีอะไรยังไง พร้อมกับมีพระราชบัญญัติมากำกับดูแลแบบเคร่งครัดนะคะ แน่นอนว่าพอการเก็บภาษีเป็นระบบเนี่ยมันก็ทำให้ประเทศเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น และยังไม่พอค่ะผ่านมาอีกสองปีในวันที่ สิบสี่ เมษายน ปี สองพันสี่ร้อยสิบแปด เนี่ยรัชกาลที่ห้านะคะก็ทรงตราพระราชบัญญัติกรมพระคลังมหาสมบัติขึ้นจากพระราชบัญญัติฉบับนี้ทำให้ตอนนั้นเนี่ยนะคะกรมพระคลังมหาสมบัติเนี่ยเปลี่ยนฐานะค่ะกลายเป็นกระทรวงเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเรายังใหม่มากๆกับการจัดระเบียบการปกครองเนาะหลายๆคำเราก็ใช้ทับศัพท์ไป อย่างคนที่ดูแลพระคลังมหาสมบัติเนี่ยนะคะก็ใช้คำเรียกภาษาอังกฤษว่า Minister of Finance นะคะคือเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแปลว่าคอนเซปต์กระทรวงการคลังของเราเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วตอนนี้ค่ะดังนั้นต้องนับนะคะว่ากระทรวงการคลังของไทยที่เราเห็นอยู่ทุกวันเนี่ยก็เกิดขึ้นณวันนั้นนะคะจนกระทั่งข้ามมาปีพุทธศักราชที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม เนี่ยถึงมีพระราชบัญญัติขึ้นใหม่พระราชบัญญัตินึงค่ะและในพระราชบัญญัติฉบับนี้นี่แหละถึงจะมีคำว่ากระทรวงพระคลังมหาสมบัติเกิดขึ้นแบบเป็นทางการนะคะซึ่งตัวพระราชบัญญัติที่ออกมาตอนนั้นเนี่ยนะคะก็จะกำหนดแบบหน้าที่ของกระทรวงการคลังให้ชัดเจนยิ่งขึ้นอย่างนึงนะคะที่สำคัญมากๆเลยก็คือมีการแยกทรัพย์สินส่วนพระองค์กับทรัพย์สินของรัฐเนี่ยออกจากกันค่ะคือเอาทรัพย์สินส่วนพระองค์เนี่ยไปอยู่ภายใต้การดูแลของกรมพระคลังข้างที่ซึ่งเดี๋ยวต่อมาเนี่ยก็จะกลายเป็นสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์อีกทีนึงนะคะทรัพย์สินของรัฐทรัพย์สินที่จะเอาไว้ปฏิรูปประเทศเนี่ยก็แยกเอาไว้ต่างหากมันจะไม่ได้ปะปนกันเหมือนกับสมัยโบราณค่ะตอนนี้แปลว่าเริ่มชัดเจนแล้วใช่ไหมแต่พอข้ามมาในปี สองพั พันสี่ร้อยสามสิบห้า เนี่ยนะคะ ยิ่งชัดเจนใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าปีนั้นเนี่ยนะคะมีพระบรมราชโองการประกาศแต่งตั้งกระทรวงแบบใหม่ แบ่งหน้าที่การดูแลบริหารแผ่นดินเนี่ยออกเป็นทั้งหมด สิบสอง กระทรวงด้วยกัน แต่ละกระทรวงก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรของตัวเองใช่ไหม ซึ่งกระทรวงพระคลังมหาสมบัติก็เป็นหนึ่งในสิบสองนั้นนะคะ ประเด็นคือพอข้ามมาในช่วงปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า เนี่ยกระทรวงพระคลังมหาสมบัติมีปัญหาค่ะ ก็เพราะว่าสยามตอนนั้นเนี่ยจะสร้างทางรถไฟ อยู่ดีๆงง เฮ้ย ทำไมเงินไม่พอ ปกติเงินเราก็มีเยอะแยะ มันก็ควรจะพอไม่ใช่หรอ ดังนั้นก็เลยมีการไปจ้างชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาเป็นที่ปรึกษาค่ะ พอมีชาวต่างชาติเข้ามาเป็นที่ปรึกษาเนี่ยเราก็เลยมีการจัดระเบียบอะไรที่แบบทัดเทียมตะวันตกมากขึ้น เช่นมีการจัดทำงบประมาณแผ่นดินขึ้นเป็นครั้งแรกของสยามเลยนะคะ แล้วที่ปรึกษาที่เข้ามาเนี่ยนะก็จะแบบเข้ามาวางระบบภาษีอากร แนะนำให้รัฐบาลเนี่ยหันมาใช้ธนบัตร รวมถึงแนะนำพวกระบบแบบการกระจายเงินการอะไรนะ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าย้อนกลับไปเรื่องการสร้างทางรถไฟเนี่ยนี่นับเป็นหมุดหมายหนึ่งของเศรษฐกิจประเทศเลยนะคะ เพราะว่าที่ปรึกษาทั้งสามตอนนั้นเนี่ยก็ถามรัชกาลที่ห้าว่าพระองค์อยากจะสร้างทางรถไฟแบบไหนระหว่างสร้างแบบแรกไม่ต้องกู้อะไรเลย แต่ว่ากว่าจะสร้างได้ใช้หลายปีนะ กับทางที่สองคือกู้มาสร้างเลยเสร็จได้เร็ว ตอนนั้นเนี่ยพระองค์ก็มีพระราชวินิจฉัยว่าทางรถไฟเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญต้องทำให้เกิดได้เร็ว แล้วก็มันเป็นการกู้มาเพื่อสร้างสาธารณประโยชน์ สร้างมาเพื่อลงทุนแบบมันไม่ใช่กู้มาเพื่อฟุ่มเฟือยอะดังนั้นเราก็เลยมีการกู้เงินเพื่อมาสร้างทางรถไฟค่ะ ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยก็นับว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่สยามมีการกู้เงิน แล้วก็นับว่าทำให้สยามเนี่ยมีหนี้สาธารณะครั้งแรกเลยค่ะ ผลจากสิ่งนี้ถ้ามองในมุมนึงก็คือมันทำให้เราขาดดุลทางการค้าครั้งแรกในแบบในประวัติศาสตร์ชาติของสยามเลย เพราะที่ผ่านมาไม่เคยกู้มาก่อนนะคะ แต่ในอีกแง่นึงก็คือมันทำให้เรามีรถไฟ แล้วมันทำให้ประเทศเราเนี่ยเจริญทัดเทียมกับนานาชาติ แล้วก็มีส่วนทำให้เรารอดจากการล่าอาณานิคมของตะวันตกด้วยค่ะ แต่พอเรามีเรื่องการขาดดุลการกู้การอะไรเข้ามา มันก็ทำให้เราต้องบริหารเงินในประเทศแบบโหดยิ่งขึ้นใช่ไหมครั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่ากระทรวงการคลังคือบริหารได้ดีมากนะ เพราะว่าในช่วงปีพุทธศักราชที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยนะคะ ประเทศเราเนี่ยมีเงินคงคลังอยู่ประมาณ เจ็ดล้านห้าแสนบาท อย่าเพิ่งตกใจ เจ็ดล้านห้าแสนบาท ช่วงนั้นก่อนที่เงินจะเฟ้อมาทุกวันนี้นั่นคือเยอะนะ ปรากฏผ่านไป เจ็ด ปีนะคะ เราบริหารจัดการการเงินเราได้ดีมาก เงินเพิ่มมากลายเป็น สามสิบสอง ล้านบาท
ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยสามารถชำระหนี้ก้อนแรกของประเทศได้หมดก่อนกำหนดถึง เจ็ด ปีค่ะ
อีกเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ ก็คือในตอนนั้นเนี่ยสยามมีธนาคารของตัวเองแล้วค่ะ เพราะว่าในช่วงรัชกาลที่สี่มีธนาคารมาเปิดก่อนแล้วใช่ไหม ตอนรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะคะ ก็มีชาวอังกฤษเนี่ยตั้งใจจะมาเปิดธนาคารในสยามค่ะ แต่บอกว่าให้คนไทยเนี่ยถือหุ้นได้ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ รัฐบาลในตอนนั้นเนี่ยนะคะ ก็กังวลเลยว่าเอ๊ะมันอาจจะทำให้เศรษฐกิจของประเทศถูกยึดหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า รัชกาลที่ห้านะคะ ก็เลยเสด็จประพาสยุโรปค่ะ พร้อมกับเสนาบดีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติตอนนั้นเพื่อไปดูงานธนาคารทั้งหลาย เสร็จแล้วก็กลับมาเปิดธนาคารที่สยามค่ะ ซึ่งธนาคารแรกที่เปิดมาเนี่ยนะคะ ตอนแรกใช้ชื่อว่า Book Club ค่ะ เพราะว่าเปิดเป็นห้องสมุดบังหน้านะคะ อยู่แถวๆบ้านหม้อค่ะ แล้วในห้องสมุดเนี่ยก็ลองเปิดธนาคารดูลองรันดูว่ามันจะเป็นไปได้ไหม แล้วพอเป็นไปได้เนี่ยนะคะ ก็เปลี่ยน Book Club เป็นธนาคารแบบจริงจัง ย้ายมาอยู่ที่ตลาดน้อย เรียกว่าธนาคารสยามกันมาจน หรือว่าที่จะพัฒนาต่อไปเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองค่ะ ซึ่งจากเหตุการณ์นี้นะคะ ก็เลยทำให้กระทรวงพระคลังมหาสมบัติเนี่ยก็ได้ดูแลกำกับธนาคารพาณิชย์ แล้วก็สถาบันการเงินของสยามจนมาถึงไทยปัจจุบันเนี้ยก็ดูแลยาวมาตั้งแต่วันนั้นเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะพอข้ามมาสมัยรัชกาลที่หก สมัยนี้เป็นสมัยที่เรามีเมกะโปรเจกต์เยอะมากค่ะ และการสร้างอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้ก็คือปูนซีเมนต์นั่นเอง การจะนำเข้าปูนซีเมนต์ก็ราคาสูงใช่ไหม ดังนั้นรัฐบาลในตอนนั้นเนี่ยนะคะก็เลยสนับสนุนให้มีบริษัทปูนซีเมนต์ของไทย แล้วช่วงนั้นเนี่ยไฟฟงไฟฟ้าก็เข้าไทยแล้ว ก็ต้องไปสนับสนุนเรื่องการสร้างโรงไฟฟ้าอีกอะไรอีก แปลว่ายุคนั้นเนี่ยพระคลังก็คือจ่ายเงินออกไปเยอะมากนะคะ ดังนั้นก็ต้องหาวิธีหารายได้กลับเข้าประเทศค่ะ ก็เลยต้องมีการสนับสนุนการเกษตรโดยเฉพาะการปลูกข้าวค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ผลิตมากพอสามารถส่งออกไปนำรายได้เข้าประเทศนะคะ แล้วจากเหตุการณ์นี้มันก็ต่อเนื่องไปว่าจะต้องมีการทดลองพันธุ์ข้าว จะต้องมีการตั้งสหกรณ์การเกษตร ซึ่งการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆมากมายเนี่ยมันทำให้ประชาชนควรจะต้องรู้ข่าวสาร เช่นราคาสินค้าต่างๆ ตอนนี้เป็นยังไงอะไรเป็นที่ต้องการของตลาดบ้าง ก็เลยมีการตั้งกรมพาณิชย์และสถิติพยากรณ์ขึ้นในช่วงนี้แหละ ปัจจุบันต้องบอกว่าหน่วยงานนี้ยังอยู่นะคะ แต่ว่าแตกออกเป็น สาม ส่วนด้วยกัน ก็คือสำนักงานสถิติแห่งชาติ กรมส่งเสริมสหกรณ์ แล้วก็กระทรวงพาณิชย์นั่นเองค่ะ เดิมทั้งหมดนี้เคยอยู่ภายใต้กระทรวงพระคลังมหาสมบัตินะคะ แต่ปรากฏว่าช่วงนั้นกระทรวงพระคลังมหาสมบัติก็เจอ challenge ที่ใหญ่พอสมควรค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือหนี้สาธารณะเนี่ยมีต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่หกละ เนื่องจากเราต้องสร้างประเทศไงเราต้องใช้เงินออกไปเยอะ แล้วพอลงทุนไปเยอะอ่ะเริ่มมาขายข้าวเริ่มอะไรเงินกำลังจะไหลเข้า ปรากฏว่าไปเจอปัญหาอีกเพราะว่าเจอภัยแล้งสลับกับน้ำท่วม ก็เลยทำให้ไม่สามารถส่งออกข้าวได้มาก พอจะกลับมาส่งออกได้มาก อ้าวสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดนะคะ ดังนั้นช่วงนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น challenge มากๆของกระทรวงพระคลังมหาสมบัติที่ต้องคอยดูแลเศรษฐกิจของประเทศของอะไรค่ะ แต่เราก็ผ่านมาได้แล้วก็สามารถเจรจาแก้ไขสนธิสัญญาอะไรต่างๆได้ด้วยนะคะ เหมือนที่วิวเคยเล่าไปในคลิปบทบาทไทยในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอะนะ ข้ามจากสมัยรัชกาลที่หกมาสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะคะ ปัญหายังไม่จบค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยเอาเศรษฐกิจไปผูกกับเศรษฐกิจโลกไง มันเข้าสู่ยุคที่แบบแต่ละประเทศมันเชื่อมต่อกันแล้วนะคะ แล้วในช่วงเวลานั้นเนี่ยโลกเนี่ยเกิด The Great Depression ขึ้นค่ะ ก็คือภาวะเศรษฐกิจแบบถดถอยครั้งยิ่งใหญ่เลย ซึ่งมันกระทบมาจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแหละ แต่ว่ามาเจอจังๆก็คือเรื่องหุ้นของสหรัฐอเมริกานะคะ ที่วิวเคยเล่าไปแล้วเป็นหนึ่งคลิป แน่นอนว่าเรื่องนี้ก็มากระทบสยามเหมือนกัน สยามก็คือโอ้โหยากลำบาก ถึงกระทรวงตอนนั้นเนี่ยนะคะ พยายามจะลดรายจ่าย พยายามจะเพิ่มรายได้ พยายามจะจัดทำแผนงบประมาณปีพุทธศักราชที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ แต่มันก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ปัญหาเศรษฐกิจในคราวนี้เนี่ยนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ส่งผลกระทบให้ฝั่งการเมืองเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองขึ้นในปี สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตย และในการเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งนั้นเนี่ยเราก็มีนายกรัฐมนตรีคนแรกก็คือพระยามโนปกรณ์นิติธาดา ซึ่งนอกจากจะเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ควบอีกตำแหน่งหนึ่งค่ะ ก็คือเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพระคลังมหาสมบัตินะคะ เห็นไหมว่าด้านการคลังนี่คือสำคัญมากนะ ถึงขนาดที่มีนายกคนแรกปุ๊บ นายกก็ขอควบคลังเลยค่ะ และหลังจากนั้นปีหนึ่งค่ะในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ยกระทรวงพระคลังมหาสมบัติก็เปลี่ยนชื่อค่ะ เพื่อให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น กลายเป็นกระทรวงการคลังแบบที่เราใช้ในปัจจุบันนี้นะคะ มีหน่วยงานภายใต้อยู่ทั้งหมด แปด กรมด้วยกัน ซึ่งในช่วงเวลานี้ก็ต้องบอกว่าวงการเศรษฐกิจไทยก็จะมีดราม่าหน่อยๆนะคะ เพราะว่าในปีเดียวกันเนี่ยนายปรีดีพนมยงค์ก็เสนอเค้าโครงเศรษฐกิจมาฉบับหนึ่งค่ะ
ที่หลายๆคนอาจจะเรียกชื่อเล่นว่าสมุดปกเหลือง
ในนั้นเนี่ยก็จะพูดเรื่องวิธีการปฏิรูปที่ดินรัฐสวัสดิการ แต่หลักๆเลยเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องการเพิ่มพลังการผลิต โดยให้รัฐเนี่ยนะคะเข้ามามีบทบาทมากขึ้น มาวางแผนมาบริหารจัดการทางเศรษฐกิจเอง แล้วก็จะมีการโอนทุนแล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมบางส่วนเนี่ยมาเป็นของรัฐ เอาว่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆอีกนะ แต่สมุดปกเหลืองเล่มนี้รัชกาลที่เจ็ดคือวิจารณ์หนักมากนะคะ ผ่านสมุดเล่มนึงชื่อสมุดปกขาว ดังนั้นแผนเค้าโครงเศรษฐกิจเนี่ยก็เลยถูกพับไปไม่ได้เอาออกมาใช้อะไร ตอนนั้นเนี่ยเขาให้เหตุผลกันว่ามันอาจจะนำไปสู่คอมมิวนิสต์อาจจะอะไรได้ค่ะ รัฐบาลเนี่ยนะคะก็เลยต้องหาวิธีแก้ปัญหาเศรษฐกิจด้วยวิธีใหม่ๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหาอาชีพสงวนให้กับคนไทย ก่อตั้งรัฐวิสาหกิจผูกขาดกิจการบางอย่าง เช่นการสีข้าวการนำเข้าการขนส่งสินค้าเป็นต้นนะคะ ซึ่งจากความพยายามของรัฐบาลช่วงนั้นน่ะก็เรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้ดีเลิศแต่ก็พอประคองเศรษฐกิจให้ผ่านไปได้ค่ะ แต่ถ้าถามว่าอะไรผลักดันเศรษฐกิจไทยในช่วงนั้นก็ยังเป็นเรื่องการปลูกข้าวการอะไรอยู่ยังเป็นประเทศการเกษตรนะคะ ยังไม่ได้ข้ามไปสู่เรื่องแบบอุตสาหกรรมหรืออะไรเหมือนกับประเทศอื่นๆ ถ้าถามว่าช่วงนั้นมีอะไรดีหน่อยในด้านเศรษฐกิจก็คือหลังจากการเจรจาอันยาวนานในที่สุดเราก็สามารถยกเลิกสนธิสัญญาเบาริงได้แล้วค่ะ ทำให้ประเทศไทยตอนนั้นเนี่ยนะคะขยับตัวได้สะดวกขึ้นก้าวเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมเต็มตัวนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็เริ่มมีการวางรากฐานของรัฐวิสาหกิจ ซึ่งในยุคแรกสุดเลยเนี่ยนะคะกระทรวงการคลังเนี่ยก็มีรัฐวิสาหกิจในสังกัดในอยู่ทั้งหมด สิบ แห่งด้วยกัน เช่นธนาคารของรัฐโรงงานสุราโรงงานยาสูบ แล้วก็สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นต้นค่ะ ก็อย่างที่วิวขึ้นให้ดูในจอตอนนี้นี่แหละแล้วพอมาในปี สองพันห้าร้อยสี่ เนี่ยนะคะ กระทรวงการคลังก็ขยับเพิ่มอีก ก็คือมีการจัดตั้งสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลังนะคะ ที่มีฐานะเทียบเท่ากรม มีจุดมุ่งหมายสำคัญก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยจำเป็นจะต้องมีเจ้าหน้าที่ที่ให้คำแนะนำแล้วก็ให้ความช่วยเหลือในทางวิชาการ ในการวางนโยบายการคลัง แล้วก็เศรษฐกิจของรัฐตลอดจนเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องค่ะ ซึ่งคนที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการคนแรกเลยนะคะ ก็คือดอกเตอร์ป๋วยอึ้งภากรค่ะ ตอนนี้เราจะเห็นว่าเศรษฐกิจไทยคือแบบเข้าสู่ยุคสมัยใหม่มากเลยนะ แล้วหลังจากนั้นทุกอย่างจะไปเร็วมากค่ะ เช่นในปี สองพัน ห้าร้อยสี่ ที่ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุมเนี่ยเราก็จะมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่หนึ่งเกิดขึ้นนะคะส่วนผู้ใหญ่ลีที่เล่นมุกไปเมื่อกี้ก็เกี่ยวเหมือนกันนะใครสนใจไปฟังดูได้เคยเล่าไว้คลิปนานละตอนนี้เราหันมามุ่งเน้นการผลิตมากกว่าการนำเข้าแล้วก็มีการแบบส่งเสริมให้มีการลงทุนจากต่างชาติปีถัดมาเกิดตลาดหุ้นไทยเป็นครั้งแรกซึ่งปัจจุบันก็คือตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่เราไปซื้อขายหุ้นกันนั่นแหละค่ะแล้วในช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าเรื่องเศรษฐกิจกลายเป็นเรื่องสำคัญแบบสำคัญเลยเพราะว่าปัญหาเชิงโครงสร้างของเศรษฐกิจของอะไรเนี่ยมันก่อให้เกิดเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองของไทยถึงสองเหตุการณ์ด้วยกันค่ะนั่นก็คือเหตุการณ์สิบสี่ตุลาปีหนึ่งหกกับหกตุลาปีหนึ่งเก้านะคะที่คนออกมาเรียกร้องไม่ให้มีระบบอุปถัมภ์ไม่ให้มีอะไรปรากฏว่าหลังจากสองเหตุการณ์นี้ระบบอุปถัมภ์ก็เพลาๆลงไปเยอะเปิดโอกาสให้ธุรกิจใหม่ๆเนี่ยคือเจริญเติบโตได้มากขึ้นไทยก็คือเปลี่ยนจากประเทศเกษตรกรรมเนี่ยสู่ประเทศอุตสาหกรรมมากขึ้นมากขึ้นถึงจะเจอวิกฤตเศรษฐกิจบ้างอะไรบ้างแต่มันก็โตขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าสู่ยุคที่เขาบอกว่าไทยเนี่ยจะเป็นเสือตัวที่ห้าของเอเชียคือเรียกได้ว่าเศรษฐกิจเนี่ยดูเฟื่องฟูถึงขีดสุดเลยนะแต่ว่ามันไม่ได้สุดจริงไงเพราะว่าช่วงนั้นน่ะฟังดูแบบนี้เราก็คุ้นๆแล้วว่าเอ๊ะนี่มันช่วงกำลังจะปีสองห้าสี่ศูนย์หรือเปล่าใช่ค่ะเพราะว่าพอปีสองห้าสี่ศูนย์เนี่ยฝันเราก็สลายนะคะเนื่องจากเกิดวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งฟองสบู่เราแตกโป๊ะจนธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็กระทรวงการคลังเนี่ยก็ต้องพยายามจะแก้ปัญหาด้วยการกู้เงินจาก IMF จากอะไรกระทรวงการคลังในตอนนั้นเนี่ยนะคะก็ต้องมาวางรากฐานเศรษฐกิจไทยใหม่เลยเพราะว่าเราเจอวิกฤตหนักมาแล้วไงไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งบริษัทบริหารสินทรัพย์เพื่อที่แบบจะมาจัดการหนี้เสียจัดการอะไรนะคะการออกพันธบัตรรัฐบาลเพื่อช่วยรัฐบาลมีสภาพคล่องมากขึ้นก็คือต้องจัดการนู่นนี่นั่นไปจนกระทั่งเราผ่านวิกฤตครั้งนั้นไปได้ถึงเราจะผ่านวิกฤตต้มยำกุ้งมาได้นะคะแต่จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยเราก็ยังเจอความท้าทายทางเศรษฐกิจเนี่ยมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นจากปัจจัยภายนอกอย่างวิกฤตซับไพรม์ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า หรือปัญหาจากภายในเช่นความไม่มั่นคงทางการเมืองของเราแต่ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงนะคะสิ่งหนึ่งที่เราสังเกตได้ก็คือกระทรวงการคลังก็ยังเป็นหน่วยงานที่คอยดูแลเรื่องราวเศรษฐกิจของเรามาโดยตลอดตั้งแต่วันแรกนู่นจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นั่นเองค่ะซึ่งถ้านับตั้งแต่วันนั้นนะคะที่วิวบอกว่าเนี่ยนับว่าเป็นจุดที่ตั้งกระทรวงการคลังอย่างเป็นทางการจนถึงปัจจุบันแล้วเนี่ยกระทรวงการคลังก็อยู่คู่กับคนไทยมาทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบปีแล้วค่ะตลอดประวัติศาสตร์อันยาวนานของกระทรวงเนี่ยนะไม่ว่าสภาพเศรษฐกิจณตอนนั้นจะเป็นยังไงกระทรวงการคลังเนี่ยก็ยังมุ่งพัฒนาแล้วก็บริหารการเงินการคลังของแผ่นดินโดยมีวิสัยทัศน์ที่เขาถือก็คือเสาหลักทางการคลังและเศรษฐกิจเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะคะถ้าเราไปดูเป้าหมายของกระทรวงการคลังเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าเขามีเป้าหมายทั้งหมดสามเป้าหมายแล้วก็มีทั้งหมดเก้ายุทธศาสตร์ที่จะทำให้เป้าหมายนี้สำเร็จค่ะสามเป้าหมายนั้นก็คือหนึ่งเลยคือต้องการลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจสองต้องการสนับสนุนศักยภาพแล้วก็เพิ่มความสามารถในการแข่งขันและสามก็คือต้องการรักษาความยั่งยืนทางการคลังนะคะ และปัจจุบันนี้นะคะกระทรวงการคลังก็มีส่วนราชการอยู่ภายใต้ถึง สิบ ส่วนราชการด้วยกันค่ะ โดยจะแบ่งออกได้เป็น สาม กลุ่มภารกิจแบบที่วิวโชว์ให้ทุกคนดูอยู่ตอนนี้เลยนะคะ นี่ยังไม่นับหน่วยงานอื่นๆในกำกับดูแลที่คอยดูเรื่องการเงินการคลังของประชาชนเนี่ยในทุกด้านเลยค่ะ อย่างรัฐวิสาหกิจก็คือมีเพียบเลยนะทุกคนเหมือนที่ขึ้นให้ดูในจอตอนนี้ หน่วยงานอิสระก็มีตั้ง สาม หน่วยงาน หน่วยงานในกำกับอีกเพียบนะคะ จะเห็นว่ากระทรวงการคลังนี่ก็คือดูแลชีวิตพวกเราตั้งแต่แบบว่าเศรษฐกิจระดับมหภาคยันแบบว่าเรื่องเล็กๆแบบเรื่องส่วนตัวเราเลยทุกอย่างในชีวิตเราก็คือถ้าเรายังใช้เงินอยู่เรายังอยู่ในระบบเศรษฐกิจเราก็ต้องเกี่ยวข้องกับกระทรวงการคลังนี่แหละค่ะและต้องบอกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีของกระทรวงการคลังเนี่ยก็อย่างที่เราฟังๆกันไปจะเห็นว่าผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคอะไรต่างๆมาเต็มไปหมดนะคะคือต้องบอกเลยว่าผ่านมาได้ขนาดนี้นี่ถือว่าเป็นสถาบันหนึ่งที่แข็งแกร่งมากๆของไทยค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราววิวัฒนาการเกี่ยวกับเศรษฐกิจของไทยรวมถึงกระทรวงการคลังที่คอยดูแลเศรษฐกิจของไทยตลอดหนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะบอกเลยว่าเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เศรษฐกิจไทยเกี่ยวกับกระทรวงการคลังเกี่ยวกับอะไรเนี่ยยังมีความรู้ที่น่าสนใจอีกเพียบเลยนะทุกคนถ้าใครสนใจนะคะตอนนี้กระทรวงการคลังเขาจัดงานงานหนึ่งอยู่ไม่ควรพลาดเลยค่ะก็คืองาน เอ็ม โอ เอฟ Journey หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเส้นทางการคลังไทยไปร่วมชมไปร่วมเรียนรู้ไปสนุกกับกิจกรรมกันได้นะคะในวันที่ หนึ่งถึงสาม พฤษภาคมนี้ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าจนกระทั่งถึง สองทุ่มที่ ฮอลล์ สามถึงสี่ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ